มาจากไหนเนี่ยลูกฮะ ก็มองแล้วนะถนนเมื่อกี้นะทำวิ่งตามมาอย่างนี้เอาลูกมาด้วยตายตายโธ่เอ้ย โธ่ เอาลูกมาด้วย มองหาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ไปอยู่ตรงไหนมา อือหือ ดีว่าจอดนะเนี่ย มึงหิวข้าวเลยพาลูกมาด้วยเลยวันนี้ มานี่มาลูกมา กลัวกลัว มันอยู่ตรงไหนฮะมันอยู่ตรงไหนมา เนี่ยนะกลัวอะไรอะลูกมามากินข้าวเร็วมาเร็วเร็วเร็วเอาเอานี่ผอมก็ล่องเลยตาย เอาลูกมาเอาลูกมากินข้าวเร็ว นี่ไปนู่นแหละมากินข้าวลูกมาแล้วชามข้าวก็อยู่นู่น มาเร็วมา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  มา มาเร็วเร็ว อืม ตาย อยู่ตรงไหนเนี่ยหมกอยู่ตรงไหนวะ ไม่มองไม่เห็น ลูกมีสองตัวเหรอตายไปตัวหนึ่งมาลูกมา มาแล้วเอาวิ่งตามลูกโอ้ยลูกวิ่งไปนู่นวิ่งตามลูกไปแล้ว มันรักลูกจังเลยวะ มาลูกมาเอาลูกมา เอาลูกมาเร็ว ลูกวิ่งกลับไปนู่นตามลูกไปแล้ว มากินข้าวเร็ว มาเร็ว อ่ะไม่มาจะไปแล้วนะเดี๋ยวอดกินนะ นะตามลูกไปไหนแล้ว ไม่มาตัวนี้ ลูกก็มาแล้วกลัวอะไรเลยตัวเล็กมันกลัวตายฮะ มากินข้าวลูกมา จะวิ่งตามมานู่นถนนนี่แล้วก็ไม่เห็น มากินข้าวแล้ว เร็ว ไปไหนแล้ว ลูกวิ่งไปไหนตามลูกไปละ เออ อ่ะเดี๋ยวกลับมารออยู่ข้างนอกเนี่ยนะไปหาไอ้ใบก่อน วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ ลูกกลัว อ้าวโอ้ยไปตามกันมาตายตายแล้วก็ตามทางนี้ โอ้ยไอ้ใบตามมาหมดไอ้ทอนมึงมาทำไมเนี่ยทอน ไอ้ทอนมันมาทำไม ฮะเมื่อวานไปไหนมา โอ้ยนี่มันพันเดียวกันหมดเลยนี่เนี่ยเนี่ยพวกเดียวกันหมดเลยเนี่ย โอ้ยไปตามกันมา เออ ไปตามไอ้ทอนมา แสดงว่าลูกมันทั้งหมดเลยเนี่ยไอ้ทอนด้วยเนี่ย มีแล้วมีอีก ไปบนบ้านไปไปอยู่บนบ้านกันลูกไป มาไปกินบนบ้านกันเลยไปไปทอนไปนำหน้าไปบ้าน พาแม่ไปบ้านเลยไปไปบนบ้านน้องไป เนี่ยมันลายเดียวกันเนี่ยมันแม่ลูกกันแน่ๆเลยเนี่ย ไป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 บ้านแล้วไปบนบ้านไป ไปลายไปบนบ้านไป ไปไปบนไปไป ไปดังไป ตรงนี้เออรถมันไหลจอดรถยาก ไปบ้านไปบ้านไป ถอนไป โอ้ยไปตามกันมาโถ ไปอยู่ตรงไหนกันมาเนี่ยทอน ว่าแล้วมึงหายไปไหนไปอยู่กับแม่นี่เอง ไปมาไปนู่นไปมาลูกมา มาได้เร็ว มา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  โอ้ยตัวเล็กมันกลัวรถ ไป ไปบ้านไปเร็วเร็วเร็วไปบ้านเร็ว บ้านเร็ว ไปเร็วเร็วไปเร็วเร็ว ทอนนี่มันกระล่อนจริงๆนะมาวันหายวัน นะ มาลงมา ฝนก็มาหมาก็มา ฝนก็มา โอ้โห พาลูกตาม <laughs> ลูก ไปรับลูกมาเหรอ โอ้โห ตายตายตาย ตายตาย ตาย ไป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  ฝนมานี่แล้ว ฝนมาโป้งแขนยายากัดกัน วันนี้มีกระดูกมาแจกด้วย มาลูกมา มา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  โอ้ย ตาย ทอนไปทุกวันนี้ไปหาแม่มาเหรอ เมื่อวานไปไหนมา น้ำอะไรเต็มกระมังเลยละใบ กินแล้วไม่เก็บกระมังเลย มาลูกมา อืม ตัวเล็กนี่ ไอ้นั่นมึงพาลูกออกมาเดินรถชนลูกตายนะเห็นไหม พาลูกมาเดินรถชนตายเลย เอาใส่รวมกันได้ไหมลูก หืม ใส่รวมกันได้ไหมนะก็ไม่มีกระมังแล้วเนี่ย อ่ะ อ่ะดังอ่ะ ดังมา ดังมากินนี่มา กองนี่ ไม้ตัวเล็กโอ้โหมึงดิ กลัวไปหมดเลยตายห่า เห็นพวกโดนรถชนนี่กลัวนะมาลูกมาตัวเล็กมา ตัวเล็กมากินข้าวเร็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 ว จะวิ่งไปไหนนะ วิ่งไปไหน ไปแล้วไปแล้ว กลัวไปเลย มาเร็วมากินข้าวเร็ว มากินข้าวเร็ว อ่ะบายมา ทอนไอ้ทอน อย่าห่วงอย่าห่วง ห่วงโดนไม้เลยมากินของตัวเองเลย แม่มึงนั่นน่ะมาห่วงได้ไง ตัวเล็กมาแล้ว เล็ก อ้าว ไปแล้ว มันอยู่ตรงไหนเนี่ย กินเลยอย่าห่วง แม่มึงแน่เลยคนละตัวเนี้ย บายมา ได้ บายมา มากินข้าวเร็วลุก โอ้โหมาเป็นฝูงเลยยายเล็กมาตายเลยบ้านมีแต่หมา มา เล็ก มันข้าวลุกมา อ้าว ไปแล้ว เอาไปอ่ะ ไป อ่ะทอนนะทอน อ่ะ ห้ามแย่งกันนะแล้วก็มากินข้าวนั่งลง นั่งลง นั่งลงตัวเล็กเอ้ยมานี่แล้วเต้เต้เต้เร็วไปแล้ว เฮ้ย กลัวไปแล้ว